สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนเด้อจ้า สวัสดีพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาแล้วก็พี่น้องในต่างแดนเนาะจ้ะ ต้มไก่ ต้มไก่เหนียว ต้มใส่เครื่องใส่หยัง ต้มเหมือนพะโล้นะพี่น้อง มันออกมาเป็นสีแบบเหมือนพะโล้ ข่อยสิหั่นไว้ครึ่งหนึ่ง ก็ต้มใส่เครื่องทุกอย่างเหมือนพะโล้นั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าใส่น้ำตาลนำก็ได้จักหน่อยนึงเนาะ ผู้ลางคนบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ เป็นต้มแบบต้มไก่ ไก่เหนียวต้มน้ำปลาน่ะนะพี่น้อง สิมาเอิ้นทุกคนกินข้าวซั่นเด้ คนละเคิ่ง ผ่าเคิ่งไว้ให้สามี ตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็ไปหาลุงละ หิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จักแม่นหยังดอกเด้อ นัดกันกับหมู่แล้วก็ <laughs> อยากหัว ขับหลงทางพี่น้อง แต่อยากหัวคือหยัง ข่อยขับรถบ่เป็นเนาะ ข่อยก็บ่รู้ทางรถยนต์กับทางรถจักรยานมันอีหยังจั่งใดเนาะพี่น้อง คันคนบ่ได้ขับรถมันสิบ่รู้ทางดอก แม่นบ่ เพิ่นก็เพิ่งหัดขับรถ พากันวนหาทางเข้าบ้านข่อย <laughs> เข้าบ่เป็น เอ้ย ข่อยปั่นจักรยานข่อยมาบ่พอ 10 นาทีข่อยฮอดบ้าน ขับอ้อมเมืองอยู่ บ่ฮอดบ้านจักเทื่อพี่น้อง โอ้ย ก็เลยบอกลาวว่า เมือบ้านซะ <laughs> บ้านไผบ้านมันซะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าจั่งมากับสามี ให้สามีบอกทางจั่งใดจั่งใด เพราะว่าข่อยก็จำบ่ได้ คันปั่นทางจักรยานข่อยจำได้อยู่ว่าไปจั่งใดมาจั่งใด เพราะว่าข่อยบ่เคยขับรถทางใหญ่ ข่อยก็เลยบ่รู้ทางใดไปทางใด พอดีเขาซ่อมถนนนำพี่น้อง ซ่อมถนนใหญ่หม่องทางเข้าบ้านข่อย ข่อยก็เลยไปบ่ถูกเลยบัดนี้ มันตัดถนนนี่แล้วมันต้องไปออกอีกทางหนึ่ง ข่อยก็เลยงงไปเลย มาเด้อจ้ะ กินนั่นข้าวปุ้นกับ อันนี้เนาะ กับ เขาเอิ้นหยังวะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแหมพี่น้อง ข่อยเฮ็ดคล้ายๆแบบน้ำจิ้มเมี่ยงซีฟู้ดใส่ถั่วลิสงนำแหม ข่อยสิมากินกับอันนี้ แล้วก็ห่อกับขนมเส้น เสียดายบ่มีผักพี่น้อง ข่อยขี้คร้านไปร้านค้าแล้ว ข่อยหิวแฮง หิวจนสิเป็นลม นั่งรถก็ฮากแตก อ้อมคักโพดจ้า ไปไสไสบ่ได้กินข้าวนำ ไปนั่งรถน่ะพี่น้อง โอ้ยว่ะ มาเด้อค่ะทุกคน ชิมก่อน แซ่บ ตำพริกขี้หนู ตำพริกขี้หนูใส่กระเทียม บีบบักนาวเนาะ ใส่ผงชูรส น้ำตาล น้ำปลา ใส่น้ำร้อนจักหน่อย กินได้บัดนี้แซ่บ เสียดายบ่มีผักกาดหอมมาห่อ สูตรวิธีต้มก็บ่ยากดอก ไก่เหนียวไก่บ้านเฮา ไก่มาจากสวีเดนพี่น้อง ขนอันนี้มันหลายหลาย เพราะว่าขนบางๆนี่แหม เพราะว่าเขาบ่ได้เอามาลนไฟคือบ้านเฮาอะนะ ยามเขาเฮ็ดไก่ ต้มก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ก้อนคนอร์ไก่ แล้วก็ซีอิ๊วดำ เครื่องพะโล้ให้มันหอม ใส่เกลือ ใส่เกลือหลายแหน่จักหน่อย ให้มันซึมเข้าเนื้อ มันสิแซ่บเลย ต้มให้น้ำมันแห้งจักหน่อย น้ำมันซึมเข้าเนื้อไก่ เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อ ตอนข้อยต้ม ข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าแม่ย่าข้อยมาหามื้อนี้ มาปราบลูกชาย ลูกชายกินเหล้าหลายโพด ลูกสะใภ้บอกเมื่อยแล้ว บ่ไหวละ กินเหล้าหลายก็ปวดหัว เว้ากันบ่รู้เรื่อง บอกให้เซากิน หยุดกินแหน่ กินแค่วันเสาร์อาทิตย์ก็พอ ยอ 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 อือ อือ แต่ก็บ่เฮ็ด โทรบอกย่า ย่าขับรถมาอย่างไว ถืกแม่ด่าเลยเพิ่นบัดนี้ <laughs> หนีไปบ้านลุงละ ดีแต่ย่าลาวเข้าข้างข้อย ลาวบ่ค่อยเชื่อลูกลาวดอก เพราะว่าลูกลาวขี้เหล้า กินเหล้าเมาแล้วก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนจั่งซี้นะ ลาวก็บ่เชื่อ ลาวสิฟังข้อยมากกว่า ว่าข้อยบ่แม่นคนเว้าแบบ บ่แม่นเว้าไปเรื่อยๆ เว้าบ่แม่นว่าเป็นคนแบบไร้สาระนั่นนะ ลาวฮู้ แต่ข่อยก็บ่ค่อยดื่มปานใดนำลูกเลาดื่มทุกมื้อย่าข่อยเลาเฮ็ดไวน์กินเองไวน์ผลไม้ ข่อยนี่สิไปเอากินได้ข่อยเลาสิบอกเลยว่าอยู่หม้องใดหม้องใดแต่ลูกชายเลาเลาสิบ่บอก เลาสิให้ข่อยกิน เอากินได้ผู้เดียวแต่สิบ่ให้ลูกชายรู้ บางทีผัวบ่มีเหล้ากินเนาะเงินบ่มีเคยเด้ คนเฮาเคยบ่มีเงินเด้อ เงินบ่มีอยากกินเหล้าคนมันติดเหล้า อ้อนข่อยให้โทรไปขอแม่ให้ว่าซั้นพี่น้องเอ้ยข่อยก็เหลือโตนแล้ว สั่นใจ สั่นใจเหล้าน้ำอยาก ติดเข้าเส้น พอเราต้มใส่ซีอิ๊วดำมันสิออกเป็นคล้ายๆแบบนี้นะพี่น้อง เครื่องปรุงสิเข้าไปในเนื้อไก่โอ้แซ่บ กินไก่ข่อยมักมักกินหม้องปีกแหลมๆนี่ <laughs> เข้มกลมกล่อมพอดี เอาน้ำใส่หม้ออย่าฟ้าวเปิดไฟ ล้างไก่ดึงขนออกดีๆ เอาไก่ใส่ ใส่เครื่องปรุง ขนอ บ่มีขนอก็รสดี ใส่ซอส ซอสภูเขาทองซอสเห็ดหอมเห็ดขาวเห็ดหอม ใส่ให้มัน รสชาติแบบเข้มๆเลย เข้มจักหน่อย มันซึมเข้าเนื้อไก่พอดีกิน หมดมื้อบ่ได้กินข้าวพี่น้อง หัวจะกินนี่ล่ะ แซ่บ เบิ่งเนื้อไก่ เครื่องปรุงของเขา เพราะว่าข้อยมักกินดีคือหยังนี่ ยามเอื้อยลาวไป ซื้อไก่สวีเดนเนาะ ลาวซื้อมาเผื่อตลอดเลย 10 โต 10 โต ไปเทื่อซื้อมาให้ข้อย 10 โต ลาวซื้อมาหลาย ข้อยก็สั่งลาว ตอนแรกก็ห้าตัว เพราะว่าข้อยบ่ทันมีอันช่องฟรีซ ช่องฟรีซต่างหากนี่แหม เป็นถังขาวๆ ข้างหลังข้อยนี่ เอื้อยที่ลาวเอาไก่มาให้ ลาวเอาช่องฟรีซมาให้ข้อย ลาวดีดีพี่น้อง ซื้อไก่มาให้ เอาช่องฟรีซมาให้อีก ว่าเฮาบ่มีตู้แช่ ตู้มันเต็มเนาะ ลาวบ่ได้ใช้ ลาวก็เอามาให้ข้อย คลิปที่ข้อยเฮ็ดอันสปาเกตตี้ภาคแรกนะ ภาคหนึ่งน่ะพี่น้อง อันนั้นข้อยเฮ็ดเวลาเกินไป 18 นาทีแล้วมันโหลดบ่ได้ ข้อยก็เลยต้องตัดออกช่วงท้ายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ทุกๆ คน ที่เข้ามาเบิ่งกัน ติดตามกันเนาะจ้ะ ก็บ่มีหยังมากมายดอกข้อย ไร้สาระแหน่ มีสาระแหน่ ไผมักเบิ่งก็เบิ่งเด้อค่ะ ข้อยถ่ายเก็บไว้ยังวะ เว้าตรงๆ เลย ตอนอยู่เมืองไทยบ่ได้เล่นพวกอินเทอร์เน็ต ยูทูบ เฟซบุ๊ก บ่ค่อยได้เล่นดอก เฟซบุ๊กเดือนหนึ่งเข้าเทื่อหนึ่ง แต่มาอยู่นี่แบบ โลกอินเทอร์เน็ตมันแบบ มันไวอะพี่น้อง ตอนแรกเฮ็ดหยังบ่เป็นดอก ก๊อปรูปในโทรศัพท์ก็เฮ็ดบ่เป็น โทรศัพท์ก็แบบกดรับสายเอา บ่แม่นแบบเลื่อนเด้ พัฒนาขึ้นหลายละ เริ่มเป็นเริ่มรู้แล้ว มาอยู่เมืองนอกแฮ่งสอนตัวเองดีดี อยู่เมืองไทยเฮาเป็นนะ เฉพาะข้อยอยู่เมืองไทย ยามเฮาสิไปไสมาไส ไปอำเภอ ไปตลาด ต้องมีคนไปนำตลอด ไปผู้เดียวมันบอกบ่ถูก ไปผู้เดียวมันแบบว่าเหมือนมันบ่ม่วน หรือมันแบบจั่งใดบ่รู้น่ะ พี่น้อง สิไปไสก็ตามต้องมีคนไปนำ อยู่เมืองไทยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ปั่นจักรยานไปคนเดียวก็ได้ อิหยังก็ได้ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเอง ผัวสอนครั้งหนึ่ง จำบ่ได้ก็ถามลาว ถามจนจำได้ จนเฮ็ดได้อะนะพี่น้อง มีอยู่อันหนึ่งที่ข้อยโง่ โง่แฮงหลาย แมป แผนที่น่ะ ข้อยเบิ่งบ่เป็น ขนาดมันบอกแฮงจั่งซี้ยังไปบ่ถูกเลย อยู่เมืองไทยบ่ได้เรียนเนาะ ผัวข้อย โอ้ย ยังแม่นปึก จ่มให้ข้อยเรื่องนี้แหละ คนเมืองนอกไปไสมาไสเปิดแมปอย่างเดียว GPS ไป เรื่องคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตนี่เขาเก่ง ยามเฮาคุยเฟซบุ๊กคือกัน เฮาส่งข้อความมา เขาสิรู้เลยเฮาอยู่ไส ตั๋วบ่ได้เด้ <laughs> อยู่พัทยาแต่บอกว่าอยู่บ้าน เขาก็เห็น เขาก็ฮู้ อันผู้ลางคน ข้อยบอกสำหรับคนที่เล่นบ่เป็นนะคะ คนที่กำลังจีบผู้บ่าวฝรั่งหรือว่าอิหยังอยู่ ฝรั่งบ่แม่นคนโง่เด้อ สิหลอกเขาก็คิดให้ดีๆ นะคะ ผู้ลางคนเขารู้แต่เขาบ่เว้า เขาบ่ปากนะคะ ฝรั่งคันฮักผู้ใดนี่ฮักแฮงหลาย คันซังนี่ซังเลย สิบ่เอาเลย คันว่าคุยกันทางเฟซบุ๊กนี่ คันตั๋วเจ้าอยู่พัทยาแล้วเจ้าเขียนบอกเขาถามอยู่ไส อยู่บ้านบุรีรัมย์ แค่ข้อความเจ้าขึ้น แมปมันก็ขึ้นมาบอกเขาแล้วว่าเจ้าอะอยู่ไส หลอกเขาบ่ได้ดอก ก็บอกไว้เป็นความรู้เป็นประสบการณ์เนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่ทันรู้ 15 นาทีแล้วพี่น้อง ข้อยไปเด้อ ย้านโหลดบ่ได้อีก ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมเลยจ้า บ๊ายบาย แซ่บๆ